มันสิเทมองขี้ต้มไรเนาะ
โอ้ขึ้นจากใครจากหน้าใหม่ๆเนาะโอ้
เว้าแล้วที่หลักคันว่าเฮ็ดไอ้หยังตัวลงหยังตรง
ขึ้นไปลงบ่ได้ถ่ายเนาะ
ๆแล้วอันนี้แล้วกันนี่ กุ้งยังเด่นดองๆๆเลย บ้านๆครับ ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ขึ้นจากทุ่งมากกับไทยเลยน้ำบ่ทันอาบ
น้ำบ่อาบหรอกอาบแล้วกุ้งมันสิเน่า
คนที่สิเอาคนกู
คนเราก็ทางอย่างได้กุ้งเน่า บ่แซ่บ ปรุงเรียบร้อย
ซิมซิม
แซ่บอีหลีบ่ได้ตัว คือไอ้บ่ได้เขาว่า
ยกโป้ยกโป้
ยกปูน้ำยกปู แก้ว
สดบ่สดกับเบิ่งแล้วครับดองๆแดงๆเลยบ่ได้แกง อุ้ยบ่ได้ถ่ายเบิ่งตั้งแต่เก็บมาในขี้ต้ม หมู่เขาแค่เอามาเฮ็ดสะอาดแล้วเอามาลงหมู่เฮานี่ ดีดดองๆบ่มีขาวสีด แต่ว่าตอนอยู่ในไฮหน้าบ่ได้เฮ็ดเนาะบ่ได้ถ่ายมาเนาะ แซ่บแล้ว